สวัสดีครับกับผมนายวีรวุฒิ วุฒิวีรกุล ปัจจุบันอายุ 53 ปี วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง เริ่มรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2544 ตำแหน่งนิติกร 3 ฝ่ายกฎหมายและเร่งรัดภาษีอากรค้าง สำนักงานสรรพากรจังหวัดหนองบัวลำพู ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนิติกรชำนาญการพิเศษ ส่วนกฎหมายและเร่งรัดภาษีอากรค้าง สังกัดสำนักงานสรรพากรพื้นที่ศรีสะเกษรวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ 23 ปี 7 เดือน 4 วัน
การครองตน การครองคน การครองงาน การครองตน ได้ปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนา ระเบียบวินัยและกฎหมาย ประพฤติปฏิบัติตนในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี ตามหลักธรรมคำสอนของศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้รักษาและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบอาชีพด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การครองคน มีความสามารถในการประสานประชาสัมพันธ์ และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา และหน่วยงานภายนอก มีน้ำใจช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน มีความสามารถในการร่วมงานเป็นกลุ่ม และได้สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในงานที่รับผิดชอบ เปิดโอกาสยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้ใต้บังคับบัญชา ให้บริการแก่ผู้มารับบริการด้วยความเสมอภาค แนะนำสิ่งที่เป็นประโยชน์ บริการด้วยความเต็มใจและเสมอภาค มีอัธยาศัยดี เป็นกันเอง และสุภาพต่อทุกคน เป็นผู้มีความเป็นธรรมทั้งต่อตนเองและต่อผู้อื่น เป็นผู้ให้ความร่วมมือเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นของหมู่คณะ ทั้งในและนอกหน่วยงาน เพื่อพบปะหารือข้อราชการ ประชาสัมพันธ์ภารกิจ สร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานอย่างสม่ำเสมอ การครองงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เป็นผู้ใฝ่ศึกษา สนใจและเอาใจใส่งานที่ได้รับผิดชอบ สนับสนุนช่วยเหลือในการนำความรู้ที่มีไปใช้ในการปฏิบัติงานได้เป็นอย่างดี มีความริเริ่มสร้างสรรค์ ปรับปรุงงาน และสามารถทำงานที่ยากหรืองานใหม่ให้สำเร็จเป็นผลดี มีความภาคเพียรในการทำงาน และมีผลงานที่เป็นที่น่าพอใจ มีการปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ การปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรม ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เข้าร่วมงานพิธีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันชาติ และพระมหากษัตริย์เป็นประจำ และมีจิตสำนึกในการเป็นส่วนหนึ่งที่จะมีส่วนร่วมในการธำรงรักษาไว้ ซึ่งสถาบันหลักของชาติ ซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี และรับผิดชอบต่อหน้าที่ ยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม ยึดถือประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และมีจิตสาธารณะ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของหน่วยงาน หรือกิจกรรมของชุมชน มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ไม่เลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม เสมอภาค เท่าเทียม ปราศจากอคติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการ รางวัลเกียรติคุณที่ได้รับในระดับหน่วยงาน ชุมชน ประเทศหรือนานาชาติ ปณิธานความดีที่ยึดถือเป็นหลักในการปฏิบัติงาน